Let's go.
อ่ะ หลังจากเช็คชื่อไปแล้วนะคะ ครูมีคำถามก่อนที่เราจะมาขึ้นเครื่องนี้เนี่ยว่าแสงจากแหล่งธรรมชาติเช่นพวกดวงอาทิตย์แสงจากเปลวไฟหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นแสงโพลาไรซ์หรือเปล่าคะ เป็นหรือไม่เป็น มันมีหลากหลายคำตอบเนาะแต่ว่าเราจะมาหาคำตอบได้ด้วยแบบนี้นะคะที่รักขึ้นเรื่อง polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะลูก เมื่อเราพิจารณาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยที่เกิดจากสายอากาศเนี่ยเราจะพบว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาในแนวแกน y เนาะแนวเดียวขณะที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะแผ่ไปยังแกน x นะคะจึงกล่าวได้ว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาในแนว x y เนาะเราจะเรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงในระนาบเดียวนี้ว่าคลื่นโพลาไรซ์เชิงเส้นนะคะที่รักโดยเราจะพิจารณาแนวโพลาไรซ์ของคลื่นจากการวางตัวของทิศทางของสนามไฟฟ้านะคะแล้วแสงที่เกิดจากดวงอาทิตย์ละลูกหรือหลอดไฟเนี่ยเป็นแสงโพลาไรซ์ไหม เป็นไหม แสงจากแหล่งกำเนิดทั่วไปนะคะจากที่ครูได้ถามไปเนาะเช่นดวงอาทิตย์หลอดไฟรวมทั้งแสงสะท้อนจากวัตถุต่างๆนะคะเป็นแสงไม่โพลาไรซ์นะลูกเนื่องจากสนามไฟฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาอยู่ในหลายระนาบที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงนะคะดังภาพนี้เลยเราจะเห็นนะคะว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเนี่ยในแนวแกน x y เนาะแล้วแสงไม่โพลาไรซ์เนี่ยมันจะกระจายไปในทุกทิศทุกทางนะลูกทีนี้นะคะนี่คือความแตกต่างของสนามไฟฟ้าของแสงโพลาไรซ์และแสงไม่โพลาไรซ์นะคะถ้าเป็นแสงโพลาไรซ์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปในแนวไปแค่เพียงทิศทางเดียวนะลูกแต่ถ้าเป็นแสงไม่โพลาไรซ์เนี่ยมันจะกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางเนาะ ทีนี้นะคะเราจะทำกิจกรรมที่ 18.1 ก็คือความสว่างของแสงเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์เนาะเราจะสังเกตความสว่างของแสงนะคะเมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์โดยครูเนี่ยจะมีแผ่นโพลารอยด์มาให้และจะมีกล่องกั้นแสงมาให้นะคะที่รักให้เราลองทำดูนะคะว่าในขณะที่ เรานำไฟฉายไว้ใต้กล่องเนี่ยแล้วนำแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นไว้บนกล่องแสงนะลูกจากนั้นนะคะเราจะสังเกตความแตกต่างของแสงเนาะว่าระหว่างแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นและแสงที่ไม่ผ่านแผ่นโพลารอยด์เลยเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็สองนะคะเราจะหมุนแผ่นโพลารอยด์จนครบหนึ่งรอบเนาะแล้วสังเกตความสว่างของหลอดไฟที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์นะลูกสามนะคะเราจะนำแผ่นโพลารอยด์เนี่ยมาประกบกับแผ่นแรกนะคะแล้วหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่2ช้าๆจากนั้นนะคะเราจะสังเกตความสว่างของหลอดไฟที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองแผ่นนะลูกอ่ะแจกใบงานแจกใบงานแจกใบกิจกรรมค่ะ กระจายใบกิจกรรมไปค่ะ ครูมี อุปกรณ์การทดลองให้แค่2ชุดดังนั้น move เข้ากันนะคะ2กลุ่มนั้นอยู่ด้วยกัน2กลุ่มนี้อยู่ด้วยกันโอเคไหม สู้เข้าใจป่ะนี่
เข้าใจค่ะ เอาพิเศษต่อ
เออไม่ปนัดมา
ครูว่าเอาคนละอันเลยเหรอหรือว่า
อ้าว move เข้ากลุ่มนี้เด้อ
คนละอันเหรออันนี้คนละอันเลยเหรอ
ใช่อันนี้คนละแผ่น
ได้
ก็ได้ยังว่าสองกลุ่มนี้ไปนี่ มา กลุ่มนั้นมาจุ่มกลุ่มนี้ลูกจุ่มเจริญศิลป์กลุ่มนี้
ได้ค่ะได้
จุ่มมาจุ่ม อ่ะมุกเข้ากันนะคะแล้วมาตอบคำถามท้ายกิจกรรมในแผ่นกิจกรรมการทดลองนะลูก เราจะเห็นว่าวัสดุอุปกรณ์ของเราที่เราใช้เนี่ยมีแค่แผ่นโพลารอยด์นะคะแล้วก็สองไฟฉายแล้วก็กล่องแสงลูกไฟฉายเอาจากไหน หาได้จากไหน โทรศัพท์มือถือ เรามีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนงั้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็เปิดไฟฉายซะ
ส่องอะไรคะส่องหน้าเพื่อน
ลุกขึ้นไปจุ่มเลยลูก
ไว้
ลุกขึ้นไปจุ่ม
ในกล่อง
โอ้
ขา
โมเมถ้าไม่ทำอะไรก็ไปหยิบโทรศัพท์ครูขึ้นมาแล้วมาถ่ายเพื่อน
ได้
เอามาถ่ายเพื่อนตอนเพื่อนทำแบบ
ฟ้าอันนี้ไหม
ต่อไปนะคะแล้วก็ เราก็จะถ่ายเพื่อนๆนะคะ
เราเนี่ยจะ
รอแป๊บนึงนะคะหนูหมุนอันนี้ก่อน
ความสว่างของแสงซึ่งผ่านแผ่นโพลารอยด์
เฮ้ยออกไม่ได้
ความสว่างของแสงขณะที่ไม่มี
นี่เออนี่มือ อันนี้นะคะ เราก็จะไปดูนะคะที่เพื่อนทำแลบนะ
มันเป็นสีไม่ออก
ถ้ามีแผ่นโพลารอยด์กั้นความสว่างมันจะลดลงใช่ไหมคะ
เพื่อนที่ทำแลบนะคะ
ข้อสองเมื่อ
ตอนนี้เพื่อนกำลังทำแลบอยู่นะคะ
หนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านออกมาแต่ละขณะเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเอาลองหมุน หมุนเบิร์ครบหนึ่งรอบ
ชึบชึบครูเกสทำหน้าสวยๆหน่อยค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไหมลูก
ไม่
ไม่เปลี่ยนแปลงเราก็ตอบไปว่าไม่
อันนี้นะคะก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ที่สองไปจนครบหนึ่งรอบความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นแต่ละขณะเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อ่ะเขาให้เอาประกบกันใช่ไหม
นี่ค่ะดูนะคะ
กัน
ดูนะคะครูเกสกำลังเอาประกบกันนะคะ
ประกบกันอย่างนี้ใช่ไหมลูกเขาถามว่าถ้าแผ่นที่สองเนี่ยไปจนครบหมุนแผ่นที่สองไปจนครบหนึ่งรอบ
หมุนนะคะ
เป็นยังไงความสว่างของแสงเป็นยังไง
หมุนเฉพาะแผ่นสองหรือว่าหมุน
หมุนเฉพาะแผ่นสองลูกแผ่นข้างบน
หมุนได้
เอาก็จับอันนี้ไป
รู้สึกว่ามันไม่
เออ
อย่าโป๊ะ
เปลี่ยนไหม ถ้าอยู่ตรงนี้เปลี่ยนไหม ที่แรกมันอยู่ตรงนี้เนาะ
อธิบายเพิ่ม
ที่แรกมัน
อันนี้ครูเกตกำลังอธิบายนะคะ
ส่องดูว่ามันเป็นยังไง
เอาเหมือนอะไร
ซ่องไหม
เหมือนอันแรก
ครูอย่าบังค่ะ
ถ้า
ไม่ตอนแรกมัน
ก็เหมือน
มืด มืดลงกว่าเดิมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้มาปิดอีกทีมันก็ไม่เห็น
อันนี้มันมืด
เห็นเห็นอยู่เนาะแล้วถ้ามาอย่างนี้คืน
สว่างครับสว่าง
สว่างเหมือนเดิม ถ้ามาอย่างนี้คืน
มืด
มืด เราจะตอบยังไง
มืดกับสว่างสลับกันไป
เราหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปกี่องศา
90
90 องศาแสงสว่างจะลดลงเห็นไหมเมื่อเราหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปครบ 90 องศาแผ่นความสว่างจะลดลง และถ้าหมุนไปอีกให้ครบ 180 องศา แสงสว่างจะกลับมา
เหมือนเดิม
สว่างเหมือนเดิม ถ้าหมุนไปอีก 90 องศาจะลดลงหรือเหมือนเดิม แสงสว่างก็จะลดลงนะคะ ถ้าหมุนไปให้กลับครบหนึ่งรอบเป็นยังไง
สว่างเหมือนเดิม
สว่างขึ้นเหมือนเดิม ดังนั้นนะคะมันจะเชื่อมกับข้อที่4เนาะ ถ้ามุมระหว่างตำแหน่งของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยแผ่นที่ 2 ที่แสงมีความสว่างมากที่สุด กับแสงมีความสว่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นมุมเท่าไหร่ลูก เราหมุนไปเท่าไหร่มันถึงจะกลับมาน้อยที่สุด
90
หมุนกลับไป 90 โอเค ตอบคำถาม ตอบดูว่าคำถามให้กิจกรรม 1 2 3 4 เราทำไปแล้วเป็นยังไง
ไม่เห็นมีอยู่ให้ทำ
เอานั่นดิ
เฮ้ย
เอาไว้ทำก่อนก็ได้โอเค
ถามว่าเป็นอยากเป็นบัว
ใช่ใช่เขียนในสรุปผลการทดลองนั่นแหละแค่นี้ใช่ไหมคะคุณนะขอบคุณค่ะ
อืม
ตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะลูก จากที่เราเนี่ยได้ทำการทดลองใช่ไหมลูก ความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นเนี่ย มันจะมีความสว่างลดลงใช่ไหมคะ เมื่อเทียบในขณะที่ไม่มีแผ่นโพลารอยด์กั้นถูกไหมลูก ทีนี้นะลูก เมื่อเราหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปตำแหน่งต่างๆ ความสว่างมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราหมุนแผ่นโพลารอยด์แค่หนึ่งแผ่นเนี่ยไปยังมุมต่างๆ ก็ความสว่างมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมลูก แต่ถ้าเรานำแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่2เนี่ยมาประกบนะคะ แล้วหมุนแผ่นที่2ไปจนครบ1รอบเนี่ยเราจะพบว่าความสว่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างสว่างมากที่สุดกับไปจนสว่างน้อยที่สุดใช่ไหมลูก โดยตำแหน่งของแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่2เนี่ยของที่แสงมีความสว่างมากที่สุดกับตำแหน่งที่มีความสว่างน้อยที่สุดเนี่ยจะทำมุมกันที่ 90 องศาใช่ไหมลูก ถ้าเราหมุนไป1รอบ 90 องศา1รอบไปมุมตั้งฉากมันจะมืดลงใช่ไหมลูก ถ้าหมุนไปอีก1รอบมันก็จะ สว่างน้อยลง มืดลง เออมันสว่างขึ้น ใช่ไหมลูกที่แรกหมุน 90 ไปน้อยลงมืดลงเนาะ ทีนี้หมุนอีก 90 เป็นสว่างขึ้น หมุนอีก 90 เป็นน้อยลง หมุนไปอีก 90 ก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมดังนั้น เราจะทำมุมกันที่ 90 องศานะคะที่รักเขียนต่อไปในใบกิจกรรมนะลูก
ไปแล้ว
เก่งมากเขียนต่อไปในแผ่นกิจกรรมนะคะที่รักถูกแล้วถูกแล้ว
สรุปเอาเองเลยแต่ว่า
ดีมากลูกดีมาก
เรามันสิ
เขียนอันนี้ก็ได้เขียนอันนี้ก็ได้เขียน
แค่ไหน
นี่อันนี้ก็ได้ใครที่ยังไม่ตอบอ่ะใครที่ยังไม่ตอบสี่ข้อนั้นก็ให้เขียนอันนี้
เขียนมาเลย
ใช่จ้ามันคือคำตอบของทั้งสี่ข้อ ที่เราได้ทำแลบมาเมื่อกี้ คือข้อสรุปของกิจกรรมนะลูก
เขียนมาเลย
เรียบร้อยหรือยัง ให้เวลาทำให้เวลาทำ เสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะลูก จากที่เราสรุปกันนะลูกทีนี้ทำไมแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์หนึ่งแผ่นเนี่ยจึงมีความสว่างลดลงเพราะอะไร
เพราะมีแนวไปกั้น
เพราะมีแนวไปกั้นเพราะ เมื่อหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปใช่ไหมลูกแนวของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร
เคลื่อนที่
ตัดกัน
อ๋อ
ตัดกันเหมือนแกน x y นะลูก เข้าใจบอ
เข้าใจ
คือแกนมันอยู่อย่างนั้นใช่ไหมแล้วถ้าเราหมุนไป 90 องศา แกนแผ่นที่สองมันก็จะมาขนานเป็นบอเอ้ยมาตัดกับแกนแผ่นที่หนึ่งมันก็เลยจะเหมือนบีบรูแสงมันอะให้เหลือแค่นิดเดียวมันก็เลยจะมืดลงแค่นั้นเองหลักการนี้นะคะแผ่นโพลารอยด์ซึ่งเป็นแผ่นพลาสติกที่มีโมเลกุลของพอลิไวนิลนะคะแอลกอฮอล์ฝังอยู่ในเนื้อพลาสติกเนี่ยที่เรียงตัวในแนวขนานกันที่แนวที่ตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุลนี้นะคะเราจะเรียกว่าแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์นะลูกทีนี้เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์เนี่ยสนามไฟฟ้าของแสงโพลาไรซ์ที่มีทิศตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์เนี่ยจะถูกดูดกลืนนะคะทำให้ความสว่างเนี่ยลดลงแต่จะเหลือเพียงสนามไฟฟ้าที่มีทิศขนานกับแนวโพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมานะคะและจะเป็นแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นซึ่งเป็นแสงที่มีสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาในระนาบเดียวและอยู่ในแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์เราจะเรียกสมบัตินี้ว่าอะไรลูก polarization เก่งมาก ซึ่ Polarization นะคะ จะมีองค์ประกอบของเขาก็คือ หนึ่งองค์ประกอบสนามไฟฟ้าของแสงในแนวขนานกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์จะสามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้นะคะสอง องค์ประกอบสนามไฟฟ้าของแสงในแนวตั้งฉากกับแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์จะถูกดูดกลืนนะคะที่รักเมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์เนี่ยสองแผ่นมาประกบกัน ขณะหมุนแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองความสว่างของแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะที่รักแล้วความสว่างของแสงจะมากที่สุดเมื่อแนวโพลาไรซ์ของแสงของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองขนานกันนะคะ ทีนี้นะคะความสว่างจะน้อยที่สุด เมื่อแนวโพลาไรซ์ของแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองเป็นยังไงลูก ตั้งฉากกันนะคะที่รักสรุปแล้ว นะคะความรู้เรื่อง polarization ของแสงนะคะได้นำไปใช้ในการผลิตแว่นตากันแดด เพื่อช่วยลดปริมาณของแสงสะท้อนจากวัตถุเข้าตา หรือการกำจัดแสงสะท้อนที่สว่างมากเพื่อให้ภาพคมชัดในการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าภาพยนตร์ รวมทั้งมีการนำแผ่นโพลารอยด์ไปใช้กับกล้องถ่ายรูปนะคะที่รักการที่เราเห็นเวลาเขาถ่ายรูปกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดมากเราจะเห็น กล้องโพลารอยด์อะไรพวกเนี้ยมันใช้หลักการเดียวกันนะคะที่รักทีนี้ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วมีคำถามอะไรจะถามไหมลูก
ไม่มีค่ะ
มีอะไรสงสัยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีดังนั้นทำใบงานนะคะทำใบงาน ทำใบงานแล้วก็ใครทำเสร็จแล้วก็ไปได้เลย โอเคไหมโอเค
เย้ครูเกน่ารักจังเลย โอ้วันนี้ครูเราสวยมาก
แจกแจกแจก ทำเสร็จแล้วไปได้เลยนะลูก
ไปตัดหน้าผมบอกเลย